สวัสดีพี่น้อง
สวัสดียังรถอยู่กลางทาง
สวัสดีไหม <laughs> ดูกระจกครับ ติดแต่น้ำมันเครื่อง เบิ้งกับบ่ได้ ใส่รถอู้ มือก็รถหลายแต่ว่า
ถามหารถโอ้นี่รถ
เพียบพี่น้อง เบิ้งกระจกเบิ้งบ่ได้เลย
เปลี่ยนคันไหน
อ๋อน่าจะเป็นยางเสียสิทธิ์ นี่น่าจะเป็นคันแดงนี่คันแดงนี่แน่นอนเลย โอ้วันนี้รถเยอะครับวันนี้รถเยอะครับ เต็มอู่เลยครับ คันไหนครับ
หางเบรกนี่พี่เขียว
เขาบอกว่าเขาจะโอ้มาตรงนี้ โอ้นี่คือภาษาเขมรนะครับ
เอาพี่เขียว
ฮะ
หางเบรกอยู่ข้างใน
อู้รถเยอะมากครับเสียปาล์มครับวันนี้รถเข้าบริษัทครับ เริ่มแบกได้รถก็จะเยอะๆหน่อยครับ
เขาบอกให้เว้าด้วย
ฮะ
เขาบอกให้เว้า
บอก เอ้าเป็นอย่าง
คนเบิ่งดราม่า
นี่ครับเจ้าพ่อครับ
ดู
นี่จะเป็นรถบ้านปอครับ ครับ
ดูนี่นะวะ
เป็นไร ไม่รั่วหรอก
เราจะเอาออกเลย
นี่ดูโชเฟอร์เดี๋ยว โอ้ มาจากข้างล่างป่ะ
เอาไปข้างล่าง
<laughs> ไหน ผมมารั่วนะนี่
ไม่เพราะว่าใส่นี่ได้
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวกลัวมันเป็นอะไรตามทางมันลำบาก
ครับนี่ครับ รีบไหมจ๊ะหรือเปลี่ยนคันนั้นก่อน
แล้วแต่พี่
อ๋อไม่รีบเนาะ
แล้วแต่พี่ทำอะไรก่อนก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนคันนั้นก่อนก็ได้ครับคันนั้นเปลี่ยนสี่เส้นอันนั้นหางไข่หางใหม่บ่ สะใจ
ทำไง
หางใหม่บ่
นั่นแหละซื้อมือสองมา
เพิ่งซื้อบ่ครับ
ซื้อได้ตอนมันเส้น ไม่ค่อยได้ลาก
อ๋อ สวยสวย อ๋อเปลี่ยนของตะแกรงสิทธิ์บ่นี่
ครับ
อ๋อไอ้ยางใหม่สี่เส้นที่อยู่ตรงนั้นนะอ๋อ ลุย สภาพดูเปลี่ยนแท็กไมโครมา แต่ละคนโอ้ซอนะ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ ฮะ อู้นี่ครับ
ตอนนี้คันนี้
ครับผมเดี๋ยวเช็คให้ <coughs> เงาครับดูกันฝุ่นครับ สวนกระแสวัยรุ่นสวนกระแสครับโอ้โห วัยรุ่นสวนกระแส สุดจัดทุกคันครับรถเสียปาล์มครับ คันนี้คันใหญ่ครับ เงาวับ เส้น โอ้ เปลี่ยนยางครับ นี่ครับ เหนื่อยพี่น้อง โอ้ เหนื่อยมากเลย ไม่อยากจะพากย์ นี่ครับ ยาวจริงครับคันนี้ คันนี้จะเป็นรถเสี่ยสิทธิ์ครับ คันนี้เสี่ยปาล์ม เสี่ยปาล์มขับเอง นี่คันนี้ <sighs> เหนื่อยพี่น้อง ยิงแท็กแมคโคร 2 วันครับ พาเด็กน้อยมาต่อ เฮ็ดงานเส้นมา 3 มื้อแล้ว เฮ็ดเงินสดได้ไปยัง หัวหน้า เห็นเนาะ เอาไป ยางใหม่อยู่บังหันแหละ สี่เส้น เออ เดี๋ยวก็จองกันก็ได้ เมื่อยปะ โชคดีครับ ได้พื้นที่บรรยากาศเย็นๆ สบายๆ ครับ หล่อจัด นี่ครับ หล่อจัด 344 โอ้ กันฝุ่นยังบ่ใส่ <laughs> คนละครึ่งทาง ยางมันแล้ว อ๋อ <laughs> ส่งของครับ ส่งของ อ๋อ ถอยลงน้ำทำไมวะ โอ้ โอ้ เฉียดนิดเดียวพี่น้อง แนมบ่เห็นแน่ๆ นั่น มันแนมบ่เห็นแน่นั่น ถอยอีกหน้อยนึงก็ได้ โอ้ สีเท่ว่ะนาย มันสี โอ้ สีลายไม้ครับ รถนี้ ผมนึกว่าแต่สีลอก ใช่ อ๋อ ไม่รู้เส้นไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เปลี่ยนยางก่อน